สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงยามมื้อเช้านะครับเฮาสิมาตาเช้าจักหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าแอดกาซีได้ออกเดินทางนะครับผมในช่วงยามมื้อเช้านะครับไปตั้งแต่ตี 5เลยนะครับเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เฮาสิมาลงเลขตัวนี้ให้เพื่อนๆนะครับเนาะก็คือ เลขแต้มร่วม2ตัวบนนะครับเนาะแต้มร่วม2ตัวบนของเฮานั้นมีอยู่สูตรหนึ่งนะครับแล้วเฮาก็ได้ประมวลผลเพิ่มเติม2สูตรนะครับเนาะเป็น3สูตรเลยนะครับเทียบชน3สูตรเลยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับในสูตรที่1ของเฮานั่นนะครับผมที่เฮาได้จับทุกงวดทุกงวดมันก็เลขหลายโตจักหน่อยนะครับมันเป็นเลข7โตก็ได้นะครับเนาะเลข7โตแล้วเฮาก็สิเอาเลขสูตรนี้ก็คือเป็นสูตร6โตนะ2สูตรเอามาเทียบนะครับว่าสิได้แต้มใดนะครับเนาะเป็นสูตรที่เดินดีเดินยาวต่อเนื่องนะครับบ่ทันได้สุดแม้แต่งวดเดียวนะครับเนาะเดินยาวต่อเนื่องเลยนะครับเพื่อนเนาะแต่ว่านะครับเพื่อนๆอันดับแรกนะครับเฮาสิมาอ่านไล่ซื้อให้เพื่อนๆนะครับผมแล้วก็สิรวบรวมนะครับผมจำนวนเงินทั้งหมดเลยนะครับผมเนาะในช่วงเสาร์นี้นะครับเพื่อนๆนะครับที่เพื่อนๆได้รวมทำบุญมาตั้งแต่วันที่25นะครับเพื่อนๆเนาะตั้งแต่วันที่25นะครับเฮาก็สิอ่านไล่ซื้อนี่เลยนะครับเนาะนะครับผมตั้งแต่วันที่25นะครับเนาะนะครับผมก็สิมีนะครับผม คุณเที่ยงนะครับเนาะคุณเที่ยง100นะครับเนาะนะครับคุณเที่ยง100คุณภาสกร100คุณวาสนา100นะครับเนาะแล้วก็วันที่30นะครับมีคุณบุปผานะครับเนาะคุณบุปผาจินตนามณีรัตน์นะครับ500นะครับแล้วก็คุณสมชาย111นะครับแล้วก็คุณกันนิกา200แล้วก็คุณเฉิดฉาย100นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นวันที่2นะครับ2กรกฎาคมนี้นะครับเนาะก็สิมีคุณบุญเหลิมนะครับ200คุณแสงเดือน200นะครับเนาะแล้วก็คุณจรูนนะครับมาคุณจรูน300นะครับแล้วก็คุณเทวิตนะครับ200นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นวันที่3นะครับเนาะเนี่ยอันนี้เฮาก็สิรวมมาเป็นมือนะครับเนาะรวมมาเป็นวันๆนะอันนี้ก็วันที่3นะครับวันที่3ก็มีคุณ ภัทราพร308นะครับคุณโคสิต300คุณสายสุนี100นะครับแล้วก็นะครับผมผ่านทูมันนี่129นะครับเนาะแล้วก็คุณอุทัยวันนะครับเนาะคุณอุทัยวัน300นะครับในวันที่3นี่เนาะนะครับคุณอุทัยวัน300แล้วก็ต่อมานะครับเนาะคุณสมจิต200นะครับคุณรัตนาพร142นะครับคุณกลิ่นพยอมนะครับคุณกลิ่นพยอมหรือคุณแม่น้อยเนี่ยเนาะนะครับผมคุณกลิ่นพยอมหรือคุณแม่น้อยนะครับเนาะนะคุณ2อย่างนะครับเนาะนะ300นะครับผมแล้วก็คุณกัลยาอันบ่แมนแมนอยู่ดอกนะครับ เอ้ยคุณบุญน้อมสันดอกคุณบุญน้อมเนาะคุณบุญน้อมคุณแม่น้อยเนาะคุณกลิ่นพยอมต่างหากเนาะคุณกลิ่นพยอม300คุณกัลยา200คุณ สาวิตรีนะครับ500นะครับคุณบุญยฤทธิ์300คุณณัฐ ทิตานะครับ400คุณวิไลวันนะครับ200คุณคิมนะครับ300นะครับคุณบุญตา209นะครับแล้วก็คุณรัตดานะครับ200แล้วก็คุณทองพัน100นะครับเนาะนี่นะครับเนาะในวันที่4วันที่5นะครับก็สิมีคุณบุญสงนะครับคุณบุญสงและคุณบุญส่งใน300นะครับเนาะแล้วก็คุณธีรพงศ์300นะครับแล้วก็คุณบุญเสริมนะครับเนาะคุณบุญเสริมจากยะลานะครับ500นะครับแล้วก็คุณเซียน79นะครับเนาะเป็นช่อง YouTube เพื่อกันนะครับเนาะคุณเซียน79 500นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะนี่คือรายชื่อทั้งหมดนะครับเนาะที่เฮาสีได้รวบรวมนะครับทั้งหมดในการทำบุญในครั้งนี้เนาะนะครับคุณประยง300นะครับเนาะ นะครับแล้วก็คุณทิติยาพร250คุณสุพันนี200นะครับคุณสุดใจ500คุณอุบลนะครับ100นะครับคุณนันทวัน100นะครับคุณชาตรี100คุณ ธานิดานะครับ300นะครับคุณเหลานะครับ500คุณสรันวิทย์150นะครับแล้วก็คุณสาริดานะครับคุณสารีดานะครับสารีดาอินตานะครับ200นะครับแล้วก็นางสาวบุญเลิศ300นะครับคุณอนงลักษณ์219นะครับแล้วก็คุณสุภาพ300นะครับแล้วก็คุณสมัครนะครับ200คุณอุบลนะครับ200นะครับคุณณรงค์200คุณนงลักษณ์นะครับ 1,000นะครับเนาะคุณนงลักษณ์ 1,000 แล้วก็คุณวิรัตนะครับ200นะครับวิรัตวงจันทร์200นะครับแล้วก็ต่อมานะครับนางสาวอารินทานะครับ88นะครับเนาะแล้วก็ นายโสภา200นะครับแล้วก็นายเทวี300นะครับเนาะแล้วก็คุณสุนันท์200นะครับเนาะนะครับผมแล้วก็ต่อมากับวันที่8เนี่ยคุณสุพิชพงศ์300นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นฝากเงินสดนะครับฝากเงินสดผ่านเคาน์เตอร์นะครับ300นะครับ วันที่8เด้อนะวันที่8นะครับเนาะผู้ใดอยากแกงซื้อมากก็ได้นะครับนี่นะครับเนาะนะครับวันที่8นะครับมีคนฝากเงินสดหรือไม่นะครับน้องขึ้นมาเป็นแบบนี้เนาะนะครับ300แล้วก็คุณสุนทร200คุณจิตตินะครับผม100นะครับคุณพันนี200แล้วก็คุณจิตติรอบที่2 100นะครับเนาะคุณชูอิดนะครับ500ครับ นาวาอากาศเอกหรือเปล่านะครับนอเนี่ยปีชานะครับ500นางสาวดาริกา200คุณประสงค์200แล้วก็คุณจุธาทิพย์200นะครับเนาะคุณจุธาทิพย์200นะครับนะครับต่อมานะครับเนาะนะครับผมคุณสศิธร500นะครับคุณทิพวรรณ100คุณพานุวัฒน์200นะครับแล้วก็อันนี้ก็ฝากเงินสดนะครับเนาะในวันที่9นะครับเนาะวันที่9นะครับ100นะครับแล้วก็คุณคำแก้ว200คุณยุภาวัน100นะครับนะครับผมแล้วก็นางสาวสมรัก 100นะครับแล้วก็คุณเล็กนะครับคุณแม่เล็กเนาะนางเล็กเนี่ย29นะครับแล้วก็คุณนภาพร139คุณเทิดธรรม100คุณราเชนนะครับเนาะ100นะครับคุณราเชนคุณแม่สมจิตนี่เนาะนะครับ100คุณเยาวณีนะครับ180นะครับคุณบุญรัตน์นะครับคุณบุญรัตน์100คุณชวันรัตน์นะครับ800นะครับเนาะนะครับผมอนำนะครับอนุโมทนาสาธุเนาะชวันรัตน์นะครับ800นะครับคุณแหวนเพชรนะครับ300นะครับเนาะนี่นะครับเนาะคุณแหวนเพชรนี่เป็นพี่ชายของแอดเองนะครับเนาะเป็นพี่ชายของแอดเองนะแหวนเพชรนะครับทวีทรัพย์นี่เนาะนะครับ300นะครับ แล้วก็ต่อมาวันที่11นะครับเนาะนะครับผมคุณ จันทรัตน์หรือเปล่านะครับคุณจันทรรัตน์เนี่ยจันทรัตน์นะครับ500คุณพิสิทธิ์300คุณสุตัญญานะครับ500สุธัญญาหรือเปล่านะครับ สุตัญญา500คุณมาลัยนะครับคุณมาลัยนะครับ มาลัยนะครับ200นะครับเนาะ นะครับผมแล้วก็ต่อมาคุณกฎชกรนะครับคุณกฎชกรนะครับผม4 บาทนะครับ4 บาทนะครับ4 บาท 4 สตางค์นะครับเนาะ นี่นะครับ4 บาท 4 สตางค์นะครับเนาะคุณกฎชกรเนี่ยนะครับ4 บาท 4 สตางค์นะครับเนาะแล้วก็คุณชาญชัย200นะครับคุณสหคม100นะครับแล้วก็คุณสุรเดชนะครับ200นะครับแล้วก็คุณสุวัฒนานะครับผ่าน กรุงไทยแบงค์นี่นะครับเนาะเคาน์เตอร์กรุงไทยนะครับสุวัฒนา300คุณบุญอย่างนี้ครับเนาะบุญลูบุญหลุยนะครับบุญหลุยหรือบุญลัวหรือบุญอย่างสักอย่างเนี่ยครับ นะครับหรือบุญลัวบุญลูหรือยังไงนะครับเนาะอันนี้ LUE เนี่ยครับเนาะอ่านมาแบบใดก็อ่านผิดขออภัยเด้อนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับมันขึ้นมาเป็นแบบนี้เนาะบุญอีหยังเนี่ยละบุญลูบุญหลุยบุญลูเนี่ยครับบุญลัวเนี่ยครับเนาะ108นะครับเนาะอ่านผิดขออภัยนะครับคุณพิทักษ์300คุณพิษสมัยนะครับ100คุณบุญน้อมหรือคุณแม่น้อยนี่นะครับเนาะคุณบุญน้อมคุณแม่น้อยนี่200นะครับคุณนันทพร100คุณสัญญานะครับเนาะ109นะครับเนาะคุณจุธามาศ300นะครับแล้วก็คุณ พัชรพลนะครับเนาะคุณพัชรพลคุณพัชรพลเนี่ยนะครับเนาะนะครับพัชรพลคุณพัชรพลเนี่ย399นะครับคุณเกษม99คุณวิไลนะครับคุณวิไล200คุณยุภาพรนะครับคุณยุภาพร200คุณภูนฤทธิ์300นางสาวนารี500นะครับเนาะนางสาวนารี500นางสาวอุศนี300นะครับแล้วก็คุณ พรทิพานะครับเนาะคุณพรทิพา200แล้วก็คุณธัญภานะครับเนาะคุณธัญภานี่มีเพิ่นฝากโอนพร้อมนะครับเนาะนะครับบัญชีของธัญภานี่600นะครับเนาะแล้วก็นางสาววันวิสา300นะครับเนาะนะครับผมเฮาก็ร่วมมาเป็นมือแบบนี้นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ได้ 5,119 เนาะวันที่11นี่นะครับเนาะนะครับผมนี่นะครับแล้วบานที่นี่เฮาก็มาร่วมนะครับเรารวมตั้งแต่วันที่25ถึงวันที่11เลยนะครับเนาะถึงวันที่11เลยนะครับผมบัญชีของเฮาก็ร่วมมานะครับเนาะนี่ครับวันที่25 300วันที่30 191นะครับวันที่2 900นะครับวันที่3 1,137นะครับแล้วก็วันที่4นี่ 3,051 บาทนะครับเนาะแล้วก็วันที่5นี่ 1,600 นะครับแล้วก็วันที่5 6 7รวมกัน3มื้อนี่ได้500 5,907นะครับเนาะอันนี้เฮาสิร่วมมาเป็นมือเป็นมือแบบนี้นะครับรวมมาเป็นวันตัวนี้สีแดงๆนี่เฮาร่วมมาเป็นมือเนาะนะครับแล้วก็วันที่8นี่ครับ 3,000 นะครับเนาะวันที่8 3,000 วันที่9กับวันที่10นี่ 3,048 นะครับเนาะแล้วก็วันที่11คือมื้อนี้นะครับเนาะอันนี้บัญชีเก่านะครับบัญชีเก่าบัญชี อัน เด่นชัยบุญสารเนาะ100 1,500นะครับเนาะนะครับในการร่วมนะครับตัวเข้าร่วมนะครับแล้วสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะนี่บัญชีตัวนี้นะบัญชีใหม่ของเรานี่ได้ 4,811 นะครับ 4,811 แล้วกับผู้มาล่าสุดมูนี่ครับคือผู้นี้นะครับเนาะนะครับคุณวันวิสานี่นะครับเนาะนางสาววันวิสานี่นะครับผมมา300เนาะมาสุดท้ายโมนะครับในเพิ่นกสิมาอยู่ในช่วงระยะประมาณ2 ทุ่มกว่านี่แหละนะครับทุ่มกว่าเนี่ยไอ้ทุ่ม2 ทุ่ม2 ทุ่มกว่านะเนาะนะครับ300นะครับแล้วก็เฮาก็รวมมาทั้งหมดนะครับรวมมาทั้งหมดเลยตัวนี้นะครับเนาะรวมมาทั้งหมดเลยนี่นะครับเนาะนะครับได้นะครับรวมยอดทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่วันที่25นะครับผมกรกฎาคมวันที่25มิถุนายนถึงวันที่11กรกฎาคมนี่นะครับเนาะเฮากะได้นะครับผม ไปที่ตัวนี้เลยนะครับ เนาะไปที่ตัวนี้เลย นะครับ 26,473 นะครับ 26,473 นะครับเนาะ นะครับผม 26,473 แล้วมันสิมี4สตางค์พร้อมนะครับเนาะ.04 สตางค์นะครับเนาะ นะครับผม มันสิมี4สตางค์นะผมนะครับเนาะเพราะว่ามีคุณกฎชพันธ์เนี่ยครับคุณกฎชพันธ์เนี่ยเนาะนะครับคุณกฎชพันธ์เนี่ยเพิ่น4 บาท 4 สตางค์นะครับเนาะนะครับปลายมันจะเป็น4สตางค์ตัวนี้นะครับเนาะนะครับได้ 26,473.4 สตางค์นะครับเนาะนี่นะครับยอดของเราไปที่ตรงนี้เลยนะครับเนาะนะครับผมนะครับผมเราเฮากะสีได้รวมทำบุญกันในจำนวนนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเอาเฮาอ่านรายชื่อเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะแล้วก็มีอีกอันนึงนะครับเนาะก็คือเพิ่นฝากโอนนะครับผู้ที่ฝากโอนนะครับคุณฝากโอนนี่นะครับผมกะสีมาตั้งแต่วันที่ นี่นะครับวันที่5นี่เนาะนะครับวันที่5ในอันใหม่เนี่ยครับเนาะมีบัญชีนางสาวอาริดานะครับผม1ผ่านบัญชีอาริดานี่ครับแล้วก็มีคุณเกตแก้วนะครับเนาะฝากโอนเนี่ยครับผมบัญชีนี่นะครับคุณอาริดา100คุณเกตแก้ว100ร่วมเป็น200ในบัญชีของคุณอาริดานี่เนาะนะครับแล้วก็วันที่10ก็มีคุณราเชนนะครับผมคุณแม่สมจิตฝากโอนนะครับ100นะครับเนาะนะครับแล้วก็บัญชีของคุณธัญภานี่นะครับเนาะนะครับผมบัญชีของคุณธัญภาก็มีคุณธัญภา50 บาทนะครับ50แล้วก็คุณ นางสาวสศิภานี่50นะครับแล้วก็คุณนางจินตนานี่500นะครับในบัญชีของคุณธัญภาเนี่ยโอนมา600นะครับเนาะ600นะครับเนาะนะครับบัญชีของคุณธัญภานะครับมีอยู่3คนนะครับคุณสศิภาคุณจินตนานะครับเนาะอันนี้คือเพิ่นฝากโอนนะครับเนาะ500 บาทพอดีคุณแม่จินตนานี่เนาะนะครับผมเอากะขออนุโมทนาสาธุนำเพื่อนๆเบิดสุขุสุขคนนะครับเนาะรวมเงินไปแล้วได้ไปที่ 26,473 นะครับเพื่อนจุด4สตางค์นะครับเนาะเอานะครับผมกะขออนุโมทนาสาธุกับเพื่อนๆเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับผมเฮาได้ร่วมทำบุญกันในรอบนี้นะครับเนาะเอานะครับผมเฮาสิไปเบิ่งตัวเลขกันเลยนะครับเนาะตัวเลขนะครับเนาะสำหรับตัวเลขของเฮานะครับเพื่อนๆในสูตรนี้นะครับเนาะก็คือเป็นเลขแต้มรวม2ตัวบนนะครับตำแหน่งเฮามาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมหลักแสน3คำ2 2เป็น6นะครับผมหลักหมื่นคือเลข9นะครับหลักหน่วยบนคือเลข1 3ครั้ง1 1เป็น3นะครับ1 3เป็น3เนาะแล้วก็หลักหน่วยล่างคือเลข2นะครับหลักร้อยครั้งที่1เลข1หน่วยครั้งที่1เลข1 10ครั้งที่2เลข8นะครับร้อยครั้งที่3เลข1นะครับร้อยครั้งที่4เลข6นะครับบวก5คงที่นะครับบวกกันเลยนะครับเนาะนะครับ6บวก9เป็น5 5บวก3เป็น8 8บวก2เป็น0นะครับ0บวก1ได้1 1บวก1เป็น2 2บวก8เป็น0 0บวก1ได้1 1บวก6เป็น7 7บวก5เป็น2ได้2นะครับ2แล้วก็นับไป3ตัวนะครับ2 3 4นะ2 3 4เนาะบวก1บวก1นะครับแล้วก็บวก2นะครับ2 4บวก2เป็น6 6บวก1เป็น7บวก1เป็น8นะครับบวก2ตัวเดียวเนาะนะครับ2 4 2 3 4 6 7 8นะครับในแต้มตัวนี้นะครับแล้วเลขออก4 1 7นี่นะครับมันก็สิไปที่แต้ม8นะครับ1 7เข้าแต้ม8นะครับเนาะงวดต่อมานะครับ5 2เข้าแต้ม7นะครับงวดต่อมา7 3เข้าแต้ม0งวดต่อมา0 7เข้าแต้ม7งวดต่อมา0 6เข้าแต้ม6นะครับงวดต่อมา1 9เข้าแต้ม0 0 3เข้าแต้ม3 7 2เข้าแต้ม9นะครับ7 2เข้าแต้ม9อีกนะครับ0 5เข้าแต้ม5นี่นะครับเนาะนะครับมันจะเรียงลงมาแบบนี้นะครับเนาะเรียงลงมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้ววันที่นี่ในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้ไปที่ตัวนี้เนาะนะครับ1 2 3 5 6 7นะครับถ้ามาแล้วมันจะมาแบบนี้หรือไม่นะครับเนาะนะครับมาแบบนี้หรือไม่นะครับมันก็สิมาแบบนี้แล้วก็มาแบบนี้นะครับเนาะนะครับผมในการเส้นทางการเดินของตัวเลขนะครับในสูตรที่1นี่ได้ไปที่ตัวนี้นะครับ1 2 3 5 6 7นะครับเนาะเป็นเลข แต้มตัวนี้นะครับบวก2ตัวเดียวนะครับบวก1บวก1บวก1นะ1 2 3แล้วบวก5บวก2ได้5นะครับบวก1เป็น6เป็นบวก1เป็น7ได้1 2 3 5 6 7นะครับ1 2 3 5 6 7ในแต้มรวมนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเนาะอันนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับเนาะนะครับผมเป็นสูตรที่2เขาให้เป็นสูตรที่2เลยนะครับได้ไปที่1 2 3 5 6 7นะครับเนาะในสูตรที่2นี่นะครับให้เป็นสูตรที่2นะครับอันนี้เป็นสูตรหลักของเรานะครับผมสูตรหลักของเราเนาะนะครับอันนี้ได้ไปที่1นะครับ2นะครับ3แล้วก็5แล้วก็6แล้วก็7นะครับเนาะ นะครับต่อไปนะครับเพื่อนๆเท่ากับสิไปเบิ่งสูตรที่3นะครับเนาะสูตรใหม่คือกันนะครับเนาะนะครับสูตรที่3คือตัวนี้นะครับเนาะนะครับผมในตำแหน่งนี้นะครับผมเฮาก็ได้ประมวลผลนะครับเฮาก็มากไว้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยนะครับเฮาใส่หลักหมื่น1ครั้งนะครับคือเลข9หลักพันเลข7นะครับหลัก10บนเลข1 10ล่างเลข9หน่วย1 2ครั้ง1 1เป็น2นะครับ12ก็คือเลข8นะครับ13ก็คือเลข0 0 0ก็ได้0บวก1คงที่นะครับตำแหน่งนี้เนาะนะครับบวกกันเลยนะครับ9บวก7เป็น6นะครับ9บวก7เป็น6 6บวก1เป็น7นะครับ7บวก9เป็น6นะครับ6บวก2เป็น8 8บวก8เป็น6 6บวก0เป็น6 6บวก1เป็น7ได้7นะครับ7แล้วก็บวก1เป็น8นะครับ8บวก3นะครับ8บวก3จะได้1 1บวก1นะครับจะได้2 2บวก2เป็น4 4บวก1เป็น5ได้ตัวนี้นะครับ7 8 1 2 4 5นะครับเลขออกไปที่417นะครับ417ตัวนี้เข้าแต้ม8นะครับเนาะเข้าแต้ม8ตัวนี้งวดต่อมา52เข้าแต้ม7 73เข้าแต้ม0 07เข้าแต้ม7 06เข้าแต้ม6นะครับเนาะนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับ19เข้าแต้ม0 03เข้าแต้ม3 72เข้าแต้ม9 72เข้าแต้ม9 05เข้าแต้ม5นะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ6 7 0 1 3 4 6 7 0 1 3 4นะครับเพื่อนๆเนาะในสูตรที่3นี้นะครับผมก็สีได้ไปที่ตัวนี้นะครับ6 7 0 1 3 4มันสิเป็นเลข6โตนะครับเนาะเป็นเลข6ตัวนะครับผมแล้วบานเขาจะไปเบิ้งสูตรที่1สูตรหลักของเขาเองที่เขาใส่เป็นทุกงวดน่ะเนาะนะครับนี่คือแต้มร่วมนะครับ2ตัวบนนะครับเป็นเลข7โตนะครับตัวนี้นะครับเนาะเดินมาปีนึงเลยได้นี่นะครับอันนี้เขาเปลี่ยนหนามันเลยไม่หน่อยนะครับเดินมาตั้งแต่ปี65นะครับสูตรนี้นะครับเดินมาตั้งแต่ปี65นะครับ อันนี้ก็ปี66แล้วนะครับเนาะสูตรนี้ มีหลุดอยู่ครั้งหนึ่งนะครับหลุดอยู่ครั้งหนึ่งนะครับในสูตรนี้เนาะนะครับผมตั้งแต่ปีกายนี่แต่ปีนี้ยังไม่หลุดเลยนะครับเนาะได้2 3 4 5 6 8 9นะครับ ในตัวนี้นะครับในสูตรนี้เนาะนะครับ2 3 4 5 6 8 9นะครับเนาะนะครับผมในเลขสูตรนี้การที่ได้ไปที่ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสำหรับสูตรนี้นะครับเนาะสำหรับสูตรนี้นะครับผมการประมวลผลนะครับผมการประมวลผลเฮ็ดแบบได้ว่าซั่นว่านะครับผมการประมวลผลใส่ตัวนี้นะครับเนาะใช้หลักร้อยครั้งที่2แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่2นะครับนี่นะครับผมอันนี้ก็คือสูตรนี้นะครับเนาะนี่นะครับ สูตรนี้นะครับ กาไส้หลักร้อยนะครับครั้งที่2หลักหน่วยครั้งที่2นะครับ2ตัวนี้บวกกันลบ1นะครับเนาะบวก1บวก1บวก1บวก2บวก1นะครับเนาะนี่นะครับ ครั้งที่2นะครับครั้งที่2นะครับเนาะครั้งที่2ก็คือตัวนี้นะครับเนาะครั้งที่2ก็คือตัวนี้ นะครับครั้งที่2คือตัวนี้นะครับเนาะ2บวก1ลบ1นะครับ2บวก1ลบ1นะครับคือตัวนี้นะครับ2บวก1ลบ1นะครับ2บวก1ลบ1ก็สิได้2นะครับ นับไปเลยนะครับผมนับไปทีละแต้มนะครับ2บวก1บวก1บวก1นะครับไป3บวก1เป็น4บวก1เป็น5บวก1เป็น6ตัวนี้นะครับตัวนี้บวก2นะครับ6บวก2เป็น8 8บวก1เป็น9ได้เก็ตตัว2 3 4 5 6 8 9นะครับเพื่อนเนาะ นะครับเท่ากับที่ได้ตัวนี้ไปที่2 3 4 5 6 8 9เนาะ2 3 4 5 6 8 9ตัวนี้เป็น7ตัวอันนี้6ตัวนะครับเลี้ยวบานที่เลขตัวนี้นะครับเนาะเลขตัวที่มันชนนะครับเนาะ ถ้าเป็นเลข2นี่นะครับเลข2นี่นะครับเลข2มันก็จะชน2ตัวนะครับชน2ตัวนะครับเลข2มี2นะครับเนาะเลข2มี2นะครับตัวที่มี2เนาะนะครับตัวที่มี2นะครับแล้วก็เลข3นะครับเลข3มี3ตัว1 2 3นะครับเลข3มี3ตัวนะครับ3ตัวให้เขียนสนิทนะครับผมเลข3มี3ตัว นะครับ3แต้ม3นะครับเนาะแล้วก็ต่อไปแต้ม4นะครับแต้ม4ก็จะมี2ตัวนะครับแต้ม4จะมี2นะครับแล้วก็5นะครับเนาะ5มี1มี2นะครับแต้ม5ก็ที่มี2นะครับเนาะแต้ม6นะครับแต้ม6มี1มี2แล้วก็มี3นะครับแต้ม6มี3นะครับ แต้ม8นะครับแต้ม8มี1นะครับเนาะแต้ม8มี1นะครับแล้วก็แต้ม9นะครับแต้ม9ก็มี1นะครับแล้วก็แต้ม7มี2นะครับแต้ม7นะครับมี2นะ7มี2นะครับ7นะครับมี2นะครับแล้วก็4ได้ไปที่แต้ม3กับแต้ม6นะครับเนาะแต้ม3กับแต้ม6เพราะว่าพวกนี้มีอย่างละตัวเอาแต้ม1นะครับมี2นะครับแต้ม1มี2เนาะ นะครับแต้ม1มี2นะครับแล้วก็แต้ม0ตัวเดียวนะครับ8ตัวเดียว9ตัวเดียวนะครับเนาะนะครับผมก็ที่ได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ2แต้มนี้แต้ม3กับแต้ม6ชน3สูตรนะครับแต้ม3นะครับ แต้ม3แล้วก็แต้ม6นะครับแต้มรวม2ตัวบนก็จะไปที่3กับ6นี่นะครับแต้ม3กับแต้ม6ถ้าแต้ม3กับแต้ม6นะครับ นี่คือตัวที่เฮาจับคู่นะครับนี่คือแต้ม3กับแต้ม6นะครับอันนี้มาครบ2ตัวบนนะครับแต้ม3กับแต้ม6นะครับแต้ม3บ่มีนะครับอยู่นี่แต้ม3ไม่มีนะครับ4แต้ม6แต้มในตัวนี้นะครับ8แต้ม7แต้ม5แต้ม7แต้ม9แต้ม8แต้ม6แต้มนะครับ นี่นะครับ6แต้มนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับจะมี2 4นะครับ6แต้ม8แต้ม0แต้ม9แต้มเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเลขก็จะมีอยู่2คู่นี้นะครับเนาะนะครับเลขถ้าเขาจับมาอยู่นี่นะครับมันจะเป็น12คู่นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเลขเข้าจับมามันสิได้12คู่นะครับเพราะว่าหลัก10หลักหน่วยนั้นหลัก10นะครับ0 1 2หลักหน่วย6 4 6 8 7นะครับเนาะถ้าแต้ม6กับแต้ม3นะครับแต้ม6กับแต้ม3แต้ม3สิบ่มีอยู่นี่มีแต่แต้ม6นะครับแต้ม6จะมี2ตัวคือ06แล้วก็24นะครับเพื่อนๆเนาะที่มีอยู่2คู่นี่นะครับที่เข้าแต้ม6นะครับที่เข้าแต้ม6เนาะนะครับผมแต่ว่าเลขตัวที่มันเป็นเลขที่มันมากใน ตัวที่เป็น2ตัวนะครับเนาะก็คือแต้มพวกนี้2 4 5 7พวกนี้แต้มร่องนะครับเนาะแต้มรองก็จะมีแต้ม2นะครับ2ไม่มีนะครับเนาะแต้ม4แต้ม4ก็04นะครับ แต้ม4 04แต้ม5นะครับแต้ม5แต้ม5นะครับเนาะแต้ม5คือ14นะครับ แต้ม7นะครับแต้ม7คือ07นะครับ07แล้วก็16นะครับแล้วก็แต้ม1นะครับแต้ม1นี้ก็คือไม่มีนะครับไม่มีแต้ม1เนาะอยู่นี่ไม่มีแต้ม1นะครับเพื่อนๆเนาะอันนี้9อันนี้8อันนี้8อันนี้9นะครับเนาะอันนี้8นะครับเนาะนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเลขก็จะเด่นไปที่ตัวนี้นะครับเนาะแต้ม3กับแต้ม6นะครับผมก็จะมีอยู่ตัวเดียวเท่านั้นคือนะครับผมคือแต้ม6แต้ม3ไม่มีเนาะนะครับก็แต้ม6แล้วก็6นี่นะครับเนาะมีอยู่2ชุดนะครับเนาะแต่อย่างไรก็ดีเขาก็จับไปที่12คู่แล้วก็แต้มร่องนะครับเนาะ นะครับถ้าว่ายังได้หลายเก่าแต้มร่องนะครับเนาะแต้มรองก็จะมี1 2 3 4 5 6 6คู่นะครับเนาะมีอยู่6คู่นะครับเพื่อนๆสำหรับเลขบนนะครับอันนี้เลขบนมีเข้าแต้ม2คู่คือ06กับ24นะครับ แต้มร่วม2ตัวบนได้มาเป็นตัวนี้3กับ6นะครับ3กับ6 06กับ24นะครับเนาะแต้มรองก็จะเป็นพวกนี้นะครับ04 07 14 16นะครับผมทั้งเบอร์12คู่นี่สำหรับเลขบนนะครับเพื่อนๆเนาะอันนี้เราจับแต้มร่วมให้เพื่อนๆนะครับโดยสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ของเรานะครับเพื่อนๆที่เราได้นำเสนอให้เพื่อนๆใน งวดนี้นะครับเนาะเป็นงวดแรกหรือเปล่านะครับเป็นงวดแรกเนาะนะครับในเลขสูตรนี้นะครับเนาะแต้มรวม2ตัวบนนะครับใน2สูตรนี้นะครับเนาะจับเทียบชนสูตรหลักนะครับสูตร6ตัวนะครับยังไม่หลุดเลยตัวนี้ก็เดินดีนะครับไม่มีหลุดคือกันนะครับเนาะนะครับผมก็อยู่ในเกณฑ์ของเรา6 7นะครับ6 7นะครับแต้ม6แต้ม7นี่นะครับเนาะมันก็อยู่ในสูตรหลักแล้วก็มันก็เป็นชนเลขเด่นทำนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆจับออกมาแล้วได้2แต้มแต้ม3กับแต้ม6นะครับสำหรับคลิปนี้เอเพียงสำนีนะครับผมอะไรซื้อเพื่อนๆโดนไปหน่อยนึงเนาะนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงแอดนะครับผมได้เดินทางไปฮอดแล้วไอ้ก็สิได้ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมน้ำนะครับเนาะสำหรับการทำบุญในครั้งนี้นะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่12นะครับเนาะไอ้ก็สิเดินทางเช้าจักหน่อยกะเพื่อนๆนะครับผมก็จังคอยถ้าเบิ่งว่าเลขของเฮาสิได้เป็นตัวใดนะครับเนาะเฮาตามตัวเลขให้เพื่อนๆไปนํนะครับในหลวงงวดนี้เนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยนะครับเพื่อนเนาะสวัสดีครับ